โอ้
ลาภวันนี้โค้งสุดท้ายขอให้ปังๆ
มีผักบุ้งด้วย โอ้ เต่าชอบกินผักบุ้งนะครับ ดูสดๆ ทุกคน ป้าโท มีคนเอาผักบุ้งมาถวายปู่นะครับ
มาถวายทุกวันครับ
มาถวายทุกวันเลยบ่ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิว เพจขุมทรัพย์พญานาค วันนี้เรามาตามเลขปู่เจ้าสระเต่าโค้งสุดท้ายวันนี้ทุกคน โค้งสุดท้ายปู่เจ้าสระเต่าจะให้ตัวไหนทุกคนนะครับ ตามให้ FC ทุกงวดนะครับ ย้ำว่าที่นี่ก็แม่นเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยหลุดเหมือนกันนะครับ แอดจะตามให้ทุกงวดนะครับ เลขปู่เจ้าสระเต่าหรือศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ วันนี้ครับทีมงานมาจุดธูปขอแล้วนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปู่เจ้าสระเต่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ ตามมาดูพร้อมๆ กันเลยนะครับ นะครับ ย้ำว่าที่นี่ครับได้ทำถนนออกมาแล้วนะครับ ถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะ เข้าไปเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับท่านนรินทร์
ครับผม
ขอปู่เจ้าสระเต่า
ตาเยียงยายเมาเด้อ โกนเจ้ามาสมเละสมพรกันนี่ โค้งสุดท้ายเฮ้ย โกนเจ้ามาสมเละเอ้ย แม่นเอ้ยเต้ มาสมเละ ยายตา ตาเยียงยายเมา วันนี้ก็ปังๆ เด้อ คือตาโกนเจ้าปรับ สาธุ สาธุ
ศาลปู่เจ้าสระเต่าเนื้อเต่า ศาลปู่เจ้าสระเต่าเด้อ คุณตูน อยู่ที่อำเภอลำดวนนะครับ เป็นศาลตายายของประจำอำเภอลำดวนเลยทุกคนครับ แอดก็ตามให้ทุกงวดนะครับ สำหรับศาลปู่เจ้าสระเต่าที่นี่นะครับ เป็นสถานที่หลายคนหลายท่านของอำเภอลำดวนก็ส่วนมากก็มาไหว้กันนะครับ ขอพร แล้วก็มาขอโชคลาภนะครับ ที่ลืมไม่ได้คือขอโชคลาภที่นี่นะครับ สำหรับศาลปู่เจ้าสระเต่าวันนี้นะ มาขอเลขโค้งสุดท้ายให้ FC นะครับ ว่าจะเป็นตัวไหน ศาลปู่เจ้าสระเต่าทุกคนก็รอคอยทั้งประเทศเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ คนเคยถูกทั้งอำเภอทั้งจังหวัดมาแล้วนะครับ แต่งวดนี้จะถูกเหมือนเดิมหรือเปล่า มารอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ ศาลปู่เจ้าสระเต่า
ทำไมเครียดวะ
ศาลปู่เจ้าสระเต่าทุกคนนะครับ เดี๋ยวศาลปู่เจ้าสระเต่าเลขมาแล้วนะครับ 881 ครับ เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเลขศาลปู่เจ้าสระเต่า ไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มาครบสามตัวแล้ว สังเกตดูเลขงวดนี้จะชัดมากทุกคน ชัดเจนเลยนะครับ 881 ชัดมาก อย่าลืม 8 กับ 3 ตัวเดียวกันนะครับ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเด้อทุกคนนะครับ อ่ะ 881 นะครับ เลขชัดมาก ไม่เคยชัด จุดชัดมาเลย ชัดมาก ชัดจริงๆ ครับ ข้างในนี่มีหนองน้ำนะคน ว่ามีงูใหญ่ ตรงข้างในนี้มีงูใหญ่นะ หลายคนหลายท่านเคยเห็นนะครับ ถ้ากลางคืนตรงนี้ไม่มีใครกล้ามานะครับ จะเห็นงูใหญ่ประจำอยู่ที่นี่นะครับ ที่ศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ นี่ครับบรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียดร้อง ใครอยากติดตามปู่เจ้าสระเต่าหรือศาลปู่เจ้าสระเต่าให้กดติดตามรอไว้เลยทุกคน กดแชร์กดไลค์กำลังใจ เดี๋ยวเราจะตามให้ทุกงวดเลยทุกคนครับ ตามให้ทุกงวดนะครับ สังเกตดูตั้งแต่เรามาถ่ายทำรั้วยังไม่มี ตอนนี้รั้วเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะ ทั้งรั้วทั้งถนนครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นป่า จะเป็นป่านะครับ
พวกกาแฟ พวกนม พวกกาแฟ
นะครับ
ที่ตลาด
ศาลปู่เจ้าสระเต่า ได้ดู เดินดูบริบทรอบก่อนนะครับ ปกติแอดก็เดินมาถ่ายทุกครั้งจะเดินให้ดูบริบทโดยรอบนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปหาลุงยานนะครับ ไม่ได้ท่านอยู่หรือเปล่า ไปทีไรท่านไม่ค่อยอยู่ทุกทีนะครับ ลุงยานอยู่ลำดวนที่ดูแลศาลตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นศาลเล็กๆ แต่ว่ากระทัดรัดสวยงามนะครับ ถ้าใครอยากออกแบบศาลแบบนี้ก็เอาออกแบบได้นะครับ ศาลตายายนะครับ เป็นศาลตายายประจำหมู่บ้านยังสวยเลยนะครับ ถ้าใครออกแบบแบบนี้ก็สวยดีนะครับ เลขสวยไหมท่านนรินทร์นะครับ อ่ะ ตามมาดูกันครับทุกคน อ่ะ ดูก่อนจบนะครับ ก่อนจบนะครับทุกคน นี่เด้อ ดูชัดๆ ด้วยกันทุกคน ดูชัดๆ ใครจะตีเป็นเลขอย่าง 1 กับ 7 ตัวเดียวกันได้นะครับ 8 กับ 3 ตัวเดียวกันได้เด้อ ดูเอานะครับ ศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ เลขก็สวยนะครับทุกคน เลขสวยมากเลย ใครชอบก็จัดไปนะครับ ตายายยิ้มนะครับ ท่านจะให้โชคมั้งนะครับ งวดนี้ ท่านว่าเอาไปเลยหลานนะครับ เอาไปเลยครับ สามตัวตรงๆ เลยนะครับ หลานให้ ตายายให้หลานนะครับ อ่ะ เป็นแนวทางให้นะครับ หลายคนหลายท่านก็รอคอยศาลปู่เจ้าสระเต่า โทรมาบอกว่าแอดจะตามให้หรือเปล่า ตามให้ทุกงวดนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราต้องตามให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ อ่ะ เฮงๆ ปังๆ เด้อทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกับปู่เด้อ ปู่ให้แล้วนะครับ 881 นะ ปู่ให้แล้ว 8118 ก็ได้นะครับ อ่ะ ปู่ให้แล้วนะครับ สำหรับศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ ปู่ให้แล้วนะคน ปู่ให้แล้วนะ สามตัว ปู่ให้แล้วสามตัวนะครับ ศาลปู่เจ้าสระเต่าปู่ให้แล้วนะครับ สามตัวตรงๆ นะครับ 881 ปู่ให้แล้วนะครับ ยังไงก็เป็นแนวทาง ใครชอบก็จัดไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ ใครชอบ 81 ก็จัดไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ 881 นะครับ เบิ้ลหน้านะครับ งวดนี้จะมีเบิ้ลหรือเปล่า ใครบอกมีเบิ้ลคอมเมนต์หน่อยนะครับ คอมเมนต์ให้เห็นนะครับ ใครชอบเบิ้ลเลขงวดนี้ก็คอมเมนต์หน่อยครับผม มีใครชอบหรือเปล่าเลขเบิ้ลงวดนี้นะครับ ที่นี่มีเบิ้ลครับ 881 นะทุกคน 881 นะครับ ศาลปู่เจ้าสระเต่า เฮงเฮงปังปังรวยรวย ครับผม